Chevrolet Colorado ครับ คันนี้เกียร์กระตุกเกียร์กระพือนะฮะ ช่วงเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4คันนี้เราไม่ถึงกับต้องโอเวอร์ฮอลเกียร์นะฮะ เราเปิดอ่างเช็คก่อนเลย ไม่มีเศษแผ่นคลัตช์มีเพียงเศษขี้เหล็กที่ติดตามแม่เหล็กดังตามวิดีโอที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็กรองเกียร์สกปรกน้ำมันเกียร์ดำ เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับ จากนี้เราก็คือมาต่อกันในคลิปนี้เลยก็คือการฟอกเกียร์ก่อน คือการรีไซเคิลนะฮะ เอาน้ำมันเกียร์ใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ฟอกเกียร์ run ไป 10 นาที 20 นาทีแล้วแต่อาการนะฮะ เพื่อทำให้น้ำมันมีความใสขึ้นนะฮะ แต่มันคงไม่สะอาดมากมาย เพราะเดี๋ยวเราต้องทำการ exchange ต่อก็คือการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เอาน้ำมันเกียร์เก่าออกทั้งระบบเลย แล้วก็น้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ที่ถูกต้องนะฮะ เราจะได้น้ำมันเกียร์ใหม่ที่ว่าเต็มระบบเลย เนี่ยฮะ ตอนนี้คือเรากำลังทำการ exchange อยู่ จะเห็นเลยว่าน้ำมันใหม่วิ่งเข้าไปในแรงดันที่ ดีมากเลยเนี่ยนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Manon จากประเทศเยอรมนีนะครับ เราต่อด้วยเครื่องมือพิเศษ ตรงรุ่นตรงสเปคเลยนะครับ นี่นะ การทำแบบนี้จะช่วยรักษาเกียร์ทำให้เกียร์มีความสะอาดแรงดันเป็นที่ปกติ แก้ไขปัญหาได้ดีมากครับ ก็มาลองขับกันดูนะครับ หลังจากทำการฟอกเกียร์ฝัดเกียร์แล้วเนี่ย จากเดิมที่เกียร์2เกียร์3เนี่ยกระตุกกระพือรถสั่นนะฮะ ตอนนี้นิ่มๆสบายแล้วนะฮะ เกียร์เปลี่ยนราบรื่นนะครับ อันนี้เกินความเร็วที่ลูกค้าเขาตั้งไว้หน่อย โอเคเรามาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ใช้เครื่องสแกนแล้วก็ calibrate ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ reset ให้แล้วนะครับ นี่ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ขับดีเกียร์ไม่กระตุกแล้วสบายใจหายห่วงได้นะครับ ก็สนใจก็ปรึกษาได้นะครับที่ท็อปมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Liqui Moly แล้วก็ของ Manon เยอรมนีนะฮะใช้เครื่องมือทันสมัย ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเราจะถึงร้านแล้ว นี่นะครับ ท็อปมอเตอร์ออยล์อยู่ตรงนี้ นี่นะ ข้างหน้าคือสนามบินนะครับ โอเค เรียบร้อย สวัสดีครับ